เอาละครับครับเราก็มาถึงคู่เอกของรายการครับในคู่ที่ 5 ครับเป็นคู่ muay thai นานาชาติ แล้วก็ชิงแชมป์ในรุ่น 165 ปอนด์ครับระหว่างทางด้านมุมแดงกับนักชกจากประเทศยูเครนครับก็คือทางด้านอนาโตลี รีลูชั่น muay thai ครับ นี่ก็ อายุ 38 ปีแล้วครับชกมาแล้ว 55 ครั้งครับชนะ 35 แพ้ 19 เสมอ 1 ครับ ตอนนี้ก็ สูง 179 เท่ากันครับทางด้านรุ่งรัตน์นี่ต่อน้ำหนักให้นะครับมา 162 ครับ แต่ก็อายุ 31 ปีครับชกมาร่วม 111 ครั้งครับชนะ 70 แพ้ 40 เสมอ 1 เหมือนกันครับโอ้โหคู่นี้ถือว่าแหม เป็นคู่มวยที่เป็นมวยใหญ่ครับชกในพิกัดนะครับ ถึง 165 กับ 162 ครับแต่ก็ทั้งคู่นั้นต้องบอกว่าแหมน่าจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังครับเป็นและกับการชิงแชมป์ด้วยนะครับรุ่งรัตน์นี่ก็บอกว่าประเภทจอมฝีมือครับ ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะครับ แต่ก็จอมฝีมือจอมลีลาครับเป็นมวยที่แหมถ้าไม่เก่งนี่ผ่านแกยากครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกับอนาโตลีจากยูเครนครับนี่เป็นนักชกขวัญใจชาวยูเครนเลยนะครับวันนี้กองเชียร์แฟนคลับตามมาเยอะเลยครับ ก็ต้องลุ้นครับวันนี้จะผ่านทางด้านรุ่งรัตน์ได้หรือไม่ครับเพราะว่าแกหยุดไปนานเหมือนกันครับทางด้านอนาโตลีครับหยุดไปนานครับแต่ว่าวันนี้กลับมาเจอรุ่งรัตน์ที่อายุดูจะน้อยกว่าครับน้อยกว่านะครับ38ครับแต่ว่าดูหน้าตาเหมือนจะแก่กว่าครับไปอย่างนั้นครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับนี่ก็คือ muay thai ครับต้องดูว่าประสบการณ์และก็มารับสภาพร่างกายของทางด้านรุ่งรัตน์นั้นจะต้านทางด้านอันโตลีที่ใหญ่กว่าแต่ว่ายังต่อน้ำหนักอีกได้หรือไม่ครับเป็นคู่ชิงแชมป์คู่เอกของรายการคืนนี้ครับน่าติดตามชมอย่างยิ่งครับ ผู้ตัดสินก็เป็นทางด้านกรรมการวิทยาศาสตร์คนเรียนนะครับ ชกกัน5ยกนะครับยกละ3นาทีครับ รุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงก็มาซ้อมแล้วก็มาทำงานเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายโปรดิจี้ muay thai ครับของคุณวันลบชัยสุวรรณเลยครับ นี่นักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับทางด้าน รุ่งรัตน์นะครับ นาโตลีนี่โอ้โหพระเต็มคอเลยครับ โอ้โห นะครับเป็นฝรั่งที่นับถือศาสนาพุทธแล้วก็แม่มีความเชื่อมั่นนะครับใน พระพุทธคุณครับอย่างนั้นครับ ดูกับแกหายไปนานนะครับ ดูว่าสภาพร่างกายและก็ ความหนักหน่วงครับยังจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับทางด้านอนาโตลีครับจากยูเครนวันนี้ครับ เอาละครับได้ใหญ่เลยครับว่าอย่างนั้นครับ แต่ว่านั่นแหละครับความสดประสบการณ์ครับ ของรุ่งรัฐครับวันนี้จะ หยุดความใหญ่ของอนาโตลีได้หรือไม่ครับเพราะว่าเป็นจอมเก๋าจอมฝีมือครับมาชกที่ป่าตองนั้นประมาณ4ครั้งครับแพ้ครั้งเดียวครับแพ้ให้กับเบคแฮมครับแต่แพ้แบบนิดเดียวด้วยครับ ตัวอื่นที่ฝรั่งที่แน่ๆนี้ สู้ไม่ได้นะครับเพราะว่าจังหวะฝีมือชื่อชั้นแกนั้นแม่ช่วยได้เยอะครับนี่คุณทิมเฟเชอร์ครับ บทใหญ่ของทางด้าน Revolution Phuket ครับ ถอดมงคลให้กับอนาโตลีเลยครับ ส่วนทางด้านมุม แดงก็คุณเป็นคุณผู้นำเงินกับเป็นคุณวรลบชัยสุวรรณกับเจ้าของแคมป์โปรดิจี้ muay thai ครับที่ลุงรัฐไป ซ้อมแล้วก็ทำงานอยู่ด้วยครับเป็นเทรนเนอร์ให้กับค่ายครับ เป็นผู้ตรวจมงคลผู้ตัดสินยาศาสตร์คนเรียนชิงแชมป์ครับ ในรุ่น165 ปอนด์ ถือเป็นมวยใหญ่นะครับเอาละครับยกแรกครับ ดูไปต้องดูว่าความใหญ่ของโมติลีในวันนี้แม่จะ เอาลุงยักษ์รูอยู่หรือไม่ครับ
นาโตลีโซนัสกี้ครับจากยูเครน แกเป็นนักชกที่อัธยาศัยดีนะอาจารย์นะ แต่วันนี้ได้ใหญ่ด้วยครับ แต่ว่ารุ่งรัตน์นี่ฉายาเขาจอมปราบนักชกต่างชาติ
แล้วครับไม่แน่จริงนี่ผ่านแกยากครับ มีลูกขู่มีลูกแม่ลูกโลลูกขึ้นเยอะครับ มวยที่ต่อยได้ทุกรูปแบบครับทั้งจังหวะฝีมือทั้งบู๊ดุดันครับ
นาโตลี่ครับ
น่าแหละครับโดยที่
38โอ้โหนี่ก็แต่ว่าต่างชาตินะ
ลุงรัฐก็31นะครับแต่ว่าดูหน้าดูเหมือนว่าไม่ห่างกันนั่นแหละครับอายุห่างกัน7 ปีแต่ว่ามาดูแล้วไม่น่าจะห่างกันเท่าไหร่ครับจากหน้าตานะครับ
อาจารย์อย่าไปดูหน้าตาครับ
ลุงรัฐนี่แบบเพชรสมน้อยต่อยดีนะครับ รุ่นซื้อแปะอะไรแบบนี้ครับ
โอ้โหเก๋าทั้งคู่ครับต้องบอกว่าเก๋าทั้งคู่นะ
ซื้อแปะเรียกอาจารย์ แล้วครับยอดมวยจากยูเครนเจอกับนักชกจากยอดมวยจากประเทศไทยเหมือนกันกับรุ่งรัฐกับ
จากสุรินทร์ครับสุรินทร์
โอ้โห แข่งโอ้ยคืนเลยครับ
แม่แกบอกไม่โดนเตะไปไหนครับแม
แต่โอ้ ย ไปไหนหาไม่เจอเดี๋ยวก็เจอครับอย่างนี้เดี๋ยวก็เจอ
่ ว่า โอ้โหครับ
มีการยั่วโทสะด้วยครับ
นี่ครับซ้ายกับขวาแม่
เอาละครับแหมดูเดินเข้าบทแล้วครับทางด้านนาโตลี่
นาโตลีโชนัสกี้ครับนักชกจากยูเครนกองเชียร์เยอะนะวันนี้นะ
เป็นเจ้าของ
แต่ว่าทางด้านรุ่งรัตน์นี่วันนี้
ขวัญใจและขวัญใจ
รุ่งรัตน์นี่มีนักกองเชียร์เฉพาะกิจมาด้วยนะอาจารย์
โอ้โห
ขึ้นมาได้ยินเสียงรุ่งรัตน์รุ่งรัตน์โอ้โห
เอาละครับแฟนคลับเยอะเหมือนกัน ซ้ายกับฝา เอาละครับพยายามจะเย็บก่อนเจอซ้ายเข้าไปแล้วครับ
เนี่ยแกบอกไม่เป็นไรครับ no problem ครับ นี
เอาฝาจะคืนไม่โดนเหมือนกัน
่
ตรงนี้นิ่งกับหน้าตากับไอ้เสือยิ้มยาก ไม่ยิ้มเลยนะครับลุงรัต จะเหี้ยมคู่ต่อสู้ด้วยหรือเปล่า
<laughs> ต้องดูว่ายืนระยะแล้วใครมั่นคงกว่าครับหมดยกครับ
ลาครับหมดยกแรกครับท่านผู้ชมครับ
มาดูภาพช้าๆครับ
ตีไปจุกกับจังหวะนี้ครับ แม่หมัดออกมา โดนปลายหมัดแล้วก็มาวางแข้งติดกาด วืดกับวืดโอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
มา โอ้โหลูกนี้ครับแหมแกกวนใช้ได้เลยครับ
ลีลาไม่ธรรมดา
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ครับ ป่าตองไฟท์ไนท์ครับกับมวยรอบ สองคู่นี่ใครแพ้กลับบ้านเลยครับตะกัวทองหมู่6บ้านบางลานครับเจปตมาสิทธิ์นินดำใครแพ้กลับบ้านครับสวยสังหารกอเจริญศักดิ์กับ กาลยาสายฝน muay thai สองคู่นี่
คนแพ้ไปลุ้นกับคู่แรกครับคนนี้คู่แรก
อ๋อ คนยังได้ลุ้นเลยครับ
ได้ลุ้นกับคู่แรกเพราะชนะมาทั้งคู่ครับ
มาดูครับ ยกที่สองครับ
เอาละครับดูเหมือนเอาจริงมากขึ้นกับยกนี้ครับมาแข้งซ้าย สายสุรินทร์ หมัดยูเครน โอ้โหขวาเมื่อคืนไป
ตวัดสูงครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
ต่อยตรงนี้รุ่งรัฐไม่น่าจะมีปัญหาครับดูจากรูปเกม
มาแต่เผลอไม่ได้นะอาจารย์นะนี่ครับ
ไม่เชิญ ไม่เชิญ ไม่เชิญไม่บูนี่แม่รุ่งรัฐไม่หมดครับอย่างนี้ครับ แต่ยังไม่แน่ครับนี่แค่ยกที่สอง่
แม โอ้โหครับ
นั่น
แกบอกอะไรแม่
โอ้ยแกต่อยลำตัวครับเจอคืนไปด้วยแข้งซ้ายครับแหมคุณหมัดผมแข้งครับลุงรัฐบอก
นี่ครับ รุ่งรัตน์นี่นิ่งๆนะแกยืนแบบ ไม่ยิ้ม
ยืนด้วยประสบการณ์ครับ นี่จะมีศอกด้วยครับ นาโตลี่ โอ้โห
โอ้โห
ลำตัว
แม่แกกล้าต่อยจิ้มตรงๆเลยครับ
โอ้แข้งฝาคืนไปด้วยซ้าย ไม่ออกไม่ออกครับออกแล้วเน้นๆกับดุงรัฐ ตรงนี้จะมาหมัดหรือเปล่า แหมเริ่มจะเน้นหมัดแล้วนะครับตรงนี้ครับ ที่จะโคะ หลอกหลอกหลอกแหมเตะกะเจอซ้ายไปเกี่ยวไม่ติด
มา พยายามจะ ส่งสัญญาณให้กองเชียร์ทั้งคู่แหละครับ
เอาฝามีเหมือนกันครับ เกเตะได้สวยเหมือนกันนะครับทางแอนโทลีแล้วก็จะรวบไม่หลบจะเจอด้วยซ้ายต่อครับ เข้ามาแทงเข่า โอ้โหต้องบอกเราว่าดูแล้วหมัดของแกค่อนข้างจะอันตรายนะครับ
มา
ตัวจะแหมเกรงหมัดแล้วครับเกรงหมัดแล้ว ลำตัว
โอ้โหแล้วก็จิ้มลำตัวอาจารย์
โอ้โหมีสะดุ้งนะครับมีสะดุ้งแต่ว่าเจอซ้ายออกมาขาคืนไป ทีต่อทีดอกต่อดอก โอ้โหศอกหน้าเจอแข้งคืน
มา โอ้โหศก
แข้งคืนเหมือนกันครับมาซ้ายกับซ้ายกับขวาใครดีใครอยู่ครับอย่างนี้ครับ
มา แกครบเครื่องนะอาจารย์นะ
โอ้ความเป็นมวยแกไม่ธรรมดาครับนาโตลี่ ครับยืนปักหลักกันกลางเวที ไม่ถอยนะครับ
โอ
มาโว้ย
้ ยอ้าวล่นเลยครับ
นี่เลยครับ จังหวะพลาดครับรุ่งรัฐเจอหมัดเต็มๆครับโอ้บอกแล้วว่าหมัดแกเริ่มแกร่งเลยครับ เอาแล้วครับ ยังสู้ต่อครับ
มา โอ้โหครับหล่นเลยครับ
เอาแล้วครับแหมรุ่งรัฐนี่ไม่เคยโดนนับนะครับ ซ้ำมาอีกครั้งครับตรงนี้ครับโอ้นี่แหละครับต้องดูว่าแหมระยะหมัดของแกพอดีครับรุ่งรัฐ แหมเกมต้องเปลี่ยนแล้วครับอยากตั้งรับต้องมาเปิดเกมแล้วครับ หมดยกที่สองครับโดนนับไปแล้วครับทางด้านรุ่งรัฐ
โอ้ยงานเข้าเลยครับงานเข้าเลยครับ
แล้วก็มาดูภาพช้าครับ แกเล่นลำตัวก่อนนะครับทำให้รุ่งรัตน์นั้นแม่ไปพะวงแม่ตรงบริเวณลำตัวครับ แต่ไม่เคยออกต่อยที่ใบหน้าเลยนะครับลำตัวตลอดครับดูครับในช่วงต้นๆครับดีครับลำตัวนะครับ รุ่งรัตน์ดูเหมือนว่าแกบจะต่ำลงเลยครับนี่แหละก็ขึ้นสูงเลยครับแม่ต่อยหมัดเดียวครับติดแม่กึ่งปลายคางกึ่งนี่แหละครับเต็มกรามครับโอ้โหหมัดขวาครับนี่ต่อยแบบไม่ได้เกรงมากนะครับ โอ้โหแต่ว่ารุ่งรัตน์ก็เก่านะครับไปนับนี่ไม่ได้รีบลุกนะครับรอยกรรมการนับแล้วก็แม่ให้ฟื้นกลับมาครับ โอ้ต่อไปนี้เกมจะเดือดแล้วครับอย่างนี้ครับเพราะรุ่งรัตน์ที่ตั้งรับรอโต้รอออกอาวุธนะครับสุดท้ายมายก ต่อไปนี่ก็ยกที่3หรือเปล่าครับน่าจะต้องแม่ ลุ้นหนักวันนี้ครับ แล้วครับกับ3ยกที่เหลือของรุ่งรัตน์เนี่ยครับจะกลับมาได้หรือไม่ครับ หรือจะโดนอีกหรือเปล่าครับเพราะว่าทางด้านนาโตลี่นี่แม่หมัดขวาแกหนักจริงๆครับ แล้วครับมาดูยก ที่3ครับ เกมจะเปลี่ยนแล้วล่ะครับเพราะรุ่งรัตน์จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับโอ้โหแต่ว่าโอ้โหนาโตลี่มีทุกดอกมีทุกจุดลำตัวครับ
โอ้นี่ครับต่อยลำตัวครับ
โอ้โหดูครับแกต่อยแม่นนะครับดูครับโอ้ศอกด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาครับอย่างนี้ครับ แหมรุ่งรัตน์ไม่เคยเจอหนักๆอย่างนี้มาก่อนครับพยายามที่จะออกแข้งลำตัวอีกแล้วครับโอ้แกเดินหน้าลำตัว โอ้โหนี่แหละครับ
มา
เป็นหมัดลักต่อยครับ
โอ้โหครับ
เป็นหมัดลักต่อยนะครับ
มา
ออกจากไหลดื้อๆเลยครับ โอ้แล้วก็
เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ไม่ไหวครับรุ่งรัตน์บอกว่าต่อยไปก็น่าจะหนักกว่านี้ครับยอมแพ้เลยครับไปในยกที่3
By the way of knockout. And the winner, Red Corner. And congratulations again for the new champion from Ukraine, Anatoly Shponaskyi.